ตอนนี้เรามาถึงสนามบินฮ่องกงแล้วนะคะ เดี๋ยวไปรอต่อเครื่องกัน สมาชิก ร่าเริงสดใสดี หลังจากตรวจกระเป๋าเสร็จนะคะ ก็เข้าสู่ Duty Free ใช่ค่ะ เรารอต่อเครื่องที่นี่ประมาณสามชั่วโมง ระหว่างรอก็ เดินดูของไปนะคะ สำหรับไฟล์จากฮ่องกงไปโอซาก้านะคะ จะมีอาหารมื้อหลักด้วย อันนี้เป็นเนื้อกับมันฝรั่ง ของแอลเป็นอะไรคะ ของแอลเป็นอะไรคะมามีดูหน่อยค่ะ ของแอลเป็นข้าวกับไก่ แล้วก็มีโซบะเย็นด้วย ว้าวๆมากเลยค่ะ อาหารของฮ่องกงแอร์ไลน์ไม่เร็วนะคะ ของคุณพ่อยังไม่ได้ โอเค ถึงญี่ปุ่นแล้วจ้า ร้านโอโคโนมิกิประจำ อร่อยมากร้านนี้ ราคาน่ารัก
แต่หนูมาจากโลกอนาคต
<laughs> ของอันนี้มาแล้ว
แม่ของแม่
อันนี้ของมามีค่ะ อากาศเย็นมาก ตอนนี้กี่องศาเนี่ย เอาเอาเปิดนาฬิกาให้มามีหน่อยดิ โอ้สิบองศา
เอาแม่หน่อยดิ
เอาชิม
เอาอันนี้ของแฟนพ่อ เอาแม่ชิมป้อน
อันนี้มามีชิมเอง เอาลองชิม เราเล่าให้ฟังด้วย โอ้เอามีเส้นด้วยอ่ะ มีเส้นก็น่ากินอ่ะ แต่มามีอยากกินชีส
เออใส่พริกด้วยดิ
ของพี่นกอะไรอ่ะ original อ่ะ
พริกเข้าไปด้วย
อร่อยมาก
แต่มามีจะชิมแล้วนะ
ทีเด็ดเลยเนี่ย พิซซ่าญี่ปุ่นทีเด็ดเลยเดี๋ยวกินให้ดู มามาร้อนนี่ อื
ไม่ต้องเข้ามาใกล้มาก
ม เอาได้มากอ่ะ ซอสก็อร่อย
อืม
อืม
โอเค ไปเดี๋ยวรีบกินแล้วเข้าไปเช็คอินกันนะคะ งั้นก็เอาขนมจีบหกร้อยแล้วก็เกี๊ยวซ่าให้ลูก โอ้ยหนาวมากค่ะ แวะกินตลอดทางแหละ ยังไม่ถึงห้องสักทีอ่ะ ดูสัมภาระของเราจ้า หล่อแล้วจ้า หล่อแล้วจ้า
ครับ
เอาจับประตูให้มามีหน่อยค่ะ
มันปิดประตูโน
ห้องครับโยนเข้าไป
โอ้มีครัวด้วยนะ
ไม่มีพอด้วย ก็ได้ คือแต่ผ้า อ้าวห้องน้ำเย็นตู
ฮะ
ห้องน้ำเย็นตู
อ้าว ไม่เห็นเหมือนในนั้นเลยอ่ะ
อ้าวมี pocket Wi-Fi ให้
มี pocket Wi-Fi มีโต๊ะทำงานด้วยอ่ะ โอเคแหละมินิมินิ
โอเคใช่ได้ใช่ได้
โอ้มี ตู้เก็บของ แต่ว่าไม่ชอบห้องน้ำเลยอ่ะ ห้องน้ำเป็นแบบ รุ่นเก่า ไม่อัตโนมัติ
ก็ได้อยู่
อืม โอเค